สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์ต่อและเรียนรู้ดูดวงสำหรับการพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องเรียนทุกท่านว่า ในเดือนนี้เนี่ยมีดาวสำคัญที่ย้ายราศีก็คือดาวศุกร์นั่นเอง โดยภาพรวมเดือนนี้ยังค่อนข้างเหมือนกับเดือนที่ผ่านมา นั่นเพราะว่ามีดาวสำคัญย้ายเพียงแค่ดวงเดียว อย่างไรก็ตามหลายท่านบอกว่าเฮ้ยดาวพฤหัสบดีที่ย้ายมาแล้วในเดือนที่แล้วเนี่ยทำไมยังไม่ส่งผลเต็มที่ทำไมเอ๊ะได้ดีมาส่วนหนึ่งผมเปรียบแบบนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนแจกโบนัสมาส่วนหนึ่งส่วนโบนัสจริงๆท่านต้องรอดาวพฤหัสบดีนั้นย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎแบบเต็มตัวเนอะซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็จะมีระยะเวลาในการเคลื่อนที่ในการย้ายราศีอยู่แต่ตอนนี้เป็นการที่เคลื่อนเข้ามาเร็วกว่าปกติเดี๋ยวจะถอยกลับมาที่เดิมดังนั้นไม่ต้องกังวลครับสิ่งดีจะมาถึงแน่นอนเอาละครับสำหรับเดือนนี้ดาวศุกร์นั้นย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งเป็นเกษตรและในราศีตุลนี้ยังมีดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมกันด้วยแน่นอนให้ผลดีแต่คู่นี้ก็มีข้อพึงระวังเพราะครูอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าพุธศุกร์คู่นี้อย่าดูเบาดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าในแต่ละราศีมีข้อดีหรือมีอะไรที่ต้องระวังบ้างครับ
สำหรับราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดียังอยู่ที่ภพวินาศดังนั้นความดีหลายอย่างที่ทำยังคงหลบซ่อนยังคงไม่ส่งผลเต็มที่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าอย่างที่เรียนไปแล้วในตอนต้นครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายชั่วคราวนะเดินเร็วกว่ามากกว่าปกติแล้วกลับสู่จุดเดิมในที่สุดดังนั้นเนี่ยผลดีก็ยังไม่ได้ส่งผลเต็มที่อยู่แล้วงั้นไม่ต้องกังวลเราทำดีสะสมไว้เหมือนเหมือนไฟซ่อนแสงแต่พอวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเปิดออกมานั้นแสงก็สว่างสดใสในส่วนที่ดีคือพอถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยมาถึงแล้วนะ ดาวศุกร์อยู่จุดนี้เนี่ยให้คุณแก่ท่านนั่นเพราะว่าดาวศุกร์มีตำแหน่งเป็นเกษตรแล้วมีดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมกันด้วย และในราศีตุลนี้คือภพสหัชชะของท่านภพสหัชชะอาจแปลง่ายๆว่าเพื่อนก็ได้แต่จริงๆแล้วในที่นี้เราแปลว่าการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นท่านใดเนี่ยหากทำงานการประสานงานนั้นจะราบรื่นขึ้นท่านใดค้าขายแลกเปลี่ยนท่านใดเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนท่านใดเป็นพ่อค้า ค้าขายทั้งหลายนะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารการโฆษณาประชาสัมพันธ์การทำการตลาดจะได้ผลดีมากในเดือนพฤศจิกายนนี้ดังนั้นท่านใดเคยทำการตลาดมาเคยประชาสัมพันธ์มาเคยสื่อสารมาอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยเพราะเดือนนี้เป็นโอกาสของท่านแต่จะได้ผลดีอย่างเต็มที่เต็มกำลังต้องรอดาวอาทิตย์ย้ายออกจากราศีตุลในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก่อน นั่นเพราะว่าอาทิตย์อยู่จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนอาทิตย์ดับอะดาวที่เป็นนิจไม่ได้ให้คุณเท่าที่ควรแม้จะเป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์ก็ตาม อย่างไรก็ตามไม่ต้องไปรอถึงสิบเจ็ดนะทำวันนี้ลงมือทำเลยท่านใดค้าขายท่านใดเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นนักประชาสัมพันธ์จงทำท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อทำนะครับช่วงนี้เพราะอะไร ต้องบอกว่าภพสาช้าคือการติดต่อสื่อสารพูดไปแล้วไง ดังนั้นถ้าทำสื่อให้รีบทำสื่อนั้นจะกระจรกระจาย แพร่ไปอย่างรวดเร็ว และคนนั้นก็จะชื่นชอบชื่นชมด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้งานพยากรณ์ราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ